มีผู้ที่ได้รับตาราอวอร์ดมาจากหลายสาขาอาชีพนะคะ และในบทบาทของคุณปัญญานิรันดร์กุลก็เป็นอีกหนึ่งที่มองตาราอวอร์ดอย่างมีแง่งามที่จะปลุกหัวใจสังคมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับรางวัลนะฮะให้การยกย่องในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับคือจริงๆแล้วนะฮะไม่ได้รับรางวัลนี้นะครับตัวเองแล้วก็บริษัท Workpoint ก็ได้ทำหน้าที่นะฮะอย่างเต็มที่ในการที่จะทำงานเพื่อให้ได้ภาพ
สำหรับรางวัลดาราอวอร์ดครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการ
สะอาด ภาพขาวภาพที่เป็นภาพบวกในสังคมอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการผลิตรายการ
มอบให้กับผู้ที่ทำความดีในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ
ไม่ว่าจะเป็นการทำตัวเป็นแบบอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นในบริษัทในองค์กรเอง
ด้วยคุณธรรมขององค์อริยตารามหาโพธิสัตว์นั้น
หรือว่าในสังคมอยู่ต่อเนื่องมาตลอดอยู่แล้ว
ได้ชื่อว่า ท่านเป็นพระผู้ทรงมีเมตตา
แต่ว่าจะเป็นจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมพลังของหลายหลายคน
มีคุณธรรมที่โดดเด่นในการให้
นะฮะในการที่จะทำให้เกิดพลังมหาศาลขึ้นมานะฮะ
ในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ อีกสักครู่จะได้มีวิดีโอ presentation ที่เล่าถึงความเป็นมานะคะของ
โดยเฉพาะยิ่งแม่ชีท่านก็จะเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างอย่างดีอยู่แล้วนะฮะจะเห็นว่ามีผู้ร่วมงานในครั้งนี้
รางวัลตาราอวอร์ดและก็ความเป็นมาขององค์อริยตารามหาโพธิสัตว์
มากมายเหลือเกินก็แสดงว่า ในความคิดของแม่ชีท่านเนี่ยเป็นความคิดที่ดีงามเพราะฉะนั้นเมื่อท่านที่
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าให้ท่านผู้มีเกียรติได้ชมวิดีโอในช่วงนี้ก็จะดีมากนะคะเพื่อเป็นความเข้าใจร่วมกัน
มีดำริที่จะทำสิ่งใดเนี่ยก็จะมีผู้คนที่จะมาช่วยผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติ ในหนึ่งเสียงรวมทั้งองค์กรของเราในการที่จะมาช่วยเป็นพลังในการที่จะเป็นแบบอย่าง
ถ้าหากว่า และสเต็ปพร้อมแล้วดิฉัน ใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ ขอนำทุกท่านเข้ามา
หรือสิ่งใดในการที่จะเผยแพร่ สิ่งที่เป็นความดีความงามของการดำรงชีพอยู่ร่วมกันของสังคมด้วยนะครับ
รับทราบถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้ ในวิดีโอ presentation
จ้ะ
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม